สวัสดีครับผมไลออนนะครับจากช่องบุญสมรถบ้านนะครับวันนี้ผมได้รถเข้ามาใหม่หนึ่งคันเป็นสี่ประตูเกียร์ธรรมดาปีสิบสาม แน่นอนอยู่แล้วแบรนด์นี้รู้จักกันอยู่แล้ว Toyota Hilux Vigo Champ เป็นเครื่อง สองจุดห้า วี เอ็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าเรือนไมล์สีส้มมีกล้องหลังให้ นะครับเป็น Prerunner ยกสูงครับ นะครับเลขไมล์แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลนะไมล์วิ่งน้อยพอมีกล้องหลังกันชนท้ายเดี๋ยวผมหาติดใส่ให้พอดีรถเพิ่งเข้ามาแล้วก็ล้างเสร็จแล้วก็เลยตัดสินใจมาถ่ายให้ก่อนนะครับสีสันรถเนี่ยสีสันสวยอันไหนที่มันไม่ดีผมเก็บสีให้เรียบร้อย ล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมเป็นแม็กแชมป์ของเดิมเลยแม็กก้านซี่อย่างนี้เนี่ยนะฮะของเดิมเลยแล้วก็ยางนะครับผมเปลี่ยนยางเป็นยางปียี่สิบสามเดิมๆยางจะปีลึกกว่านี้นะฮะอันนี้ยางปียี่สิบสามนะครับเป็นยางมีแบรนด์นะครับบีจัสโตน สภาพดอกยางครับ ให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สภาพดอกยางให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสวยยางไม่ค่อยได้ใช้นะครับชุดนี้ผมซื้อมาประมาณ ไม่ เจ็ดพัน ประมาณ เจ็ดพัน นะฮะนะฮะ ชุดนี้นะ เจ็ดพัน นะครับ นะครับเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับนะครับถ้าซื้อแพงไปราคารถก็จะสูงขึ้นขอเอายางตัวนี้ก่อนแล้วก็ได้แบรนด์ด้วยแล้วก็ดอกมันสวยเนาะก็เลยตัดสินใจได้ยางบิสโตนชุดนี้มานะครับ นี่ ภาษีผมต่อให้แล้วนะครับ เล่มก็คิดว่าน่าจะได้แล้วเพราะว่าผมติดของ Toyota Leasing นะครับยื่นไปนานแล้วนะครับรถเก็บรายละเอียดเรียบร้อยพอดีเล่มน่าจะมาถึงแล้วต้องต้องเช็คที่ออฟฟิศทีหนึ่งนะครับอ่ะ ตัวนี้แชมป์ปีสิบสาม สี่ประตูเกียร์ธรรมดาเรือนไม้ส้ม สองพันห้าร้อย มีกล้องหลัง ราคาค่าตัว สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเลขไมล์แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะครับรถสวยรถเป็นรถของบุคคลนะฮะลูกค้าจัดไฟแนนซ์แล้วก็ตัดสินใจขายออกนะฮะลูกค้าไปออกรถใหม่ นะครับก็เลยตัดสินใจขายคันนี้ไปนะครับก็ใครหาอยู่นะฮะแชมป์สี่ประตูคันนี้สีเทานะครับไม่ใช่สีดำนะสีเทานะนะฮะ สีอะไรไม่ดีเก็บเรียบร้อยและย้ำนะครับ น็อตฝากระโปรง ทุกๆบานของประตูไม่มีการขยับงัดแงะผมเก็บสีแค่รอบนอกการที่น็อตไม่ขยับแน่นอนหนึ่งรถไม่เคยโดนชนสองเม็ดอาร์คอยู่ครบ นะฮะ นี่ครับดูสีสันครับ Prerunner นี่ นะฮะดูดิแม็กยางสวยๆทั้งนั้น สี่เส้นฮะ นะฮะ นี่ฮะแชสซีฮะแชสซีสวย นะครับ นี่ ตัวนี้เป็นตัว E นะนะฮะถ้ามีกล้องหลังเขาก็น่าจะเรียกว่าตัว E plus นะฮะเรียก E plus ก็ได้นะฮะเรือนไม้ส้มแม็กไลเนอร์ของเดิมตั้งแต่สมัย ออกป้ายแดงฮะแม็กไลเนอร์ของโตโยต้า นะครับ เม็ดอาร์คชัดเจน เม็ดอาร์คชัดเจนนะฮะ ชัดเจนเลยนะฮะ เอ แอล นะฮะอักษรตัว L นะฮะดูร่องนี้มีริ้วรอยหน่อยตามการใช้งานแต่ว่าก็ดูจาก สภาพก็ใช้งานไม่หนักนะฮะสภาพสวยอันนี้เปื้อนขี้ตมหน่อย นะฮะเปื้อนคราบดินหน่อยเดี๋ยวขัดออกให้ นะครับตัว R ฝั่งทางขวา เม็ดอาร์คอักษร เอ อาร์ นะฮะไม่รู้กล้องเห็นไหม มืดนิดนึง นะฮะเม็ดอาร์คนะฮะ มีครบเลย นะครับ ด้านท้ายประมาณนี้ดูช่วงล่างมีใส่กันโคลงกันสะบัดให้ด้วยนะนะฮะยางอะไหล่มีครบพื้นกระบะสวยงามนะคะพื้นกระบะสวยอันนี้เขาพ่นกันสนิมให้แล้วด้วย นะครับนี่นะฮะเป็นตัวกันโคลงก็ไม่กี่พันครับสีขาวตรงนี้นะฮะหลักพันแต่ก็ช่วยในอ่าช่วยขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็เห็นผลด้วยเวลารถเกิดการเสียการทรงตัว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยไว้ นะครับ นี่นะฮะสีสันสวย รับชมภายในกันทีนี้ นะครับฟิล์มฟิล์มผมติดใหม่แล้วนะทั้งสี่บานเลยนะครับอันนี้ก็ยังไม่ออกเลยนะครับติดฟิล์มมาใหม่แล้วนะครับหมดไปประมาณ สามพัน กว่าบาทนี่แหละนะครับติดฟิล์มให้รอบคันเลยตอนมาแล้วก็ฟิล์มมันไม่สวยนะครับก็เลยทำใหม่ให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับดูโดยรวมก่อนครับเบาะเนี่ยมันหุ้มหนังมานะ ถ้าไม่ชอบแจ้งผมได้ผมถอดออกให้แต่เบาะหุ้มหนังมาย้ำว่าเบาะหุ้มมาเนี่ยมันดูแลง่ายเบาะจะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รถหุ้มเบาะหนังมานะต้องชี้แจงเลยนะครับ นะครับนี่ครับดูครับ เพราะว่ามันจะมีเบาะขาดตรงนี้นะครับมันจะมีเบาะขาดตรงนี้ถ้าดูในรูป เขาก็จะคิดว่าเบาะขาดนะครับแต่จริงๆแล้วด้านในเบาะ นี่มันเป็นเบาะผ้าเบาะเดิมของมันอย่างนี้ใครใช้วีโก้น่าจะรู้ดีแยงให้ดูแค่นี้ก็เห็นแล้วเบาะสวยงามแน่นอนมันหุ้มมาให้อ่ะเบาะหนังอ่ะนะครับ รถสวยเลยแหละนะฮะภายในภายนอกไม่ต้องทำอะไรเขาหุ้มหนังมาให้เฉยถ้าถอดออกมาเนี่ยสวย อุ้ยตายไว้กรีดเลยนะ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับ สวยงามนะนะครับสวยงาม นะครับ แชมป์แชมป์แชมป์ กระแสมาแรงราคาดีดขึ้นนะตอนนี้นะ ราคาแชมป์ดีดขึ้นแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหสี่ประตูขายอยู่ประมาณสองไปปลายสามต้นต้นเดี๋ยวนี้ต้องซื้อแล้วฮะ ใครมีอ่ะสองไปปลายมาขายให้ผมเลยครับผมซื้อแน่นอนแต่ต้องเป็นเกียร์ธรรมดานะเกียร์ธรรมดาราคาแรงกว่านะฮะถ้าลองเช็คที่อื่นดูว่าเขาขายเท่าไหร่แล้วเรามาขายให้ผมดูนะฮะว่าใครซื้อแรงกว่ากันถ้าไม่ให้ปล่อยโอกาสให้ไปเช็คที่อื่นก่อนแต่ย้ำนะรถท่านต้องเดินรถท่านต้องสวย นะฮะรถต้องเดินต้องสวยนะเช็คราคา วันเดียวนะให้เช็คกับผมก็ได้แล้วก็ตัดสินใจว่าจะขายในเท่าไหร่ นะฮะ เอามาขายให้ผมนะฮะแต่ต้องเป็นรถบ้านแท้นะเจ้าของขายเองนะนะครับนี่ไม่ใช่ว่า ผมปล่อยให้เวลาไปวันหนึ่งท่านเล่หาเลยว่าแชมป์เท่านี้ซื้อเท่านี้นะเต็นท์ที่ให้เท่าไหร่แต่ท่านต้องรับประกันว่ารถท่านเดิมนะนะฮะนี่อันนี้ปรับ พัดลมปรับอุณหภูมิเกียร์เป็นเกียร์ห้า speed วีโก้นะพวงมาลัยนี่นะฮะเขามี multifunction ให้นะฮะปรับเกี่ยวกับตรงนี้ได้ด้วยมันก็จะบอกอัตราบริโภคน้ำมันกี่กิโลลิตรรถสามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลอุณหภูมิภายนอกกี่องศามีบอกด้วยแล้วก็เรือนไมล์นะกุญแจเป็นแบบนี้ มีเรือนแบบนี้แล้วเรือนไมล์เป็นเรือนไมล์สีส้ม นะฮะนะฮะ นะฮะเรือนไมล์สีส้มแหละนะฮะเลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันโลเลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันโลนะครับคอนโซลสวยไม่แตกไม่ร้าวนะครับตรงนี้เป็นการแต่งเสริมอ่าน่าเป็นแต่งพวกบูทหรืออะไรไหมไอ ตัววัดรอบนะครับวัดรอบนะครับน่าเป็นตัววัดรอบกับตรงนี้นะครับเรือนไมล์นะครับมันจะเชื่อมต่อกับตัว ผมจำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไรตัวกล่องน้อยๆนะฮะข้างๆเครื่องนะครับ เนี่ยกระจกปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้าปรับความสว่างของเรือนไมล์ได้คือตรงนี้ครับดูครับผมจะทำให้มันมืดนะ มืดละสว่างปุ๊บเห็นไหมครับสว่างเลยนะฮะก็สามารถปรับตรงเรือนไมล์ได้นะครับหน้าจอนะฮะ เข้าเกียร์ถอยนะครับก็จะมีกล้องหลังให้นะครับปล่อยปุ๊บนี่ก็จะเข้าหน้าจอปกติหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนสามารถเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้เล่น ซี ดี ได้แล้วก็สามารถบลูทูธเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ก็จะมีโหมดให้เล่นด้วยนะครับประมาณนี้ เห็นไหม นะครับก็โอเคนะครับ ไมล์แสนสี่เจ็ดทราบเลขไมล์กันแล้วมาดูห้องเครื่องกันว่า มันสดขนาดไหน นี่ นี่ฮะ นะครับ ดูสภาพครับ เดี๋ยวผมปิดประตูก่อน นี่ครับรถอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ นะครับ สี่ประตูสีเทามีคันเดียวนะครับตอนนี้มีคันเดียวนะที่เหลือก็จะเป็นสีขาวสีอื่นแล้ว นะครับ นะครับเอามาขายครับใครมีแชมป์ครับนะครับ ใครว่าผมขายแรงมีคนถูกกว่าผมเอามาขายให้ผมครับ <laughs> โตโยต้าครับนะครับ สติ๊กเกอร์ปรับอากาศครับ นี่ครับ นี่ครับน็อตยึด นะฮะ ฝากระโปรงไม่ขยับ ทั้งซ้ายและขวา น็อตยึดฝากระโปรงไม่ขยับ ทั้งซ้ายและขวา อ่าถัดไปครับ น็อตยึดแก้มไม่ขยับนี่คือคานฝั่งขวา นะฮะมี เอ บี เอส หม้อลมเบรกของเดิมติ๊กเกอร์อยู่อยู่เลย นะฮะไล่มาเรื่อยๆครับลูกค้าจะเห็นตัว อาร์ ฝั่งทางขวา หมายเลขคานหน้า ตัว L ฝั่งทางซ้าย น็อตไม่ขยับเพจนี่ปีสิบสามเครื่องสองพันห้า นะฮะกล้องเห็นไหม เลขหนึ่งสามเครื่องสองพันห้าถ่ายเอียงนิดนึงนะครับพอดีมันติดไม้ไม้ด้ามจับอยู่สติ๊กเกอร์มอกน็อตไม่ขยับ น็อตไม่ขยับ นะครับนะครับ อ่า นะฮะ นี่เครื่องโอ้โหเอ้ยดีนะอุด อี จี อาร์ มาให้ นะครับอุดท่อ อี จี อาร์ ให้แล้วเนาะนะครับของเสียไม่มีการหมุนเวียนใส่มาเอามาใช้ทีนึงถามว่ามันใช่เดิมจากโรงงานไหมก็ไม่ใช่นะฮะ นะครับท่อ อี จี อาร์ ก็คือท่อที่เอาของเสียกลับมาใช้อีกทีนึงแต่นะฮะมันก็จะทำให้ มลพิษ นะครับช่วยเรื่องของมลพิษนะครับ เรื่องควันไอเสียนะฮะให้มันดีมากกว่าเดิมถ้ามีท่อ อี จี อาร์ แต่ถ้าอุดปุ๊บของเสียจะออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะ มันก็จะแย่สำหรับการมลพิษแต่ว่ามันก็จะทำให้รถเนี่ยเหมือนไม่ได้กินเหมือนกินข้าวแล้วคายออกมาแล้วก็ต้องมากินอีก เหมือนเหมือนดูดโปรตีนมันให้หมดน่ะนะครับเหมือนเหมือนเวลาอ่าเราจะเอาอ้อยเนาะอ้อยไปไปเอามีเครื่องบดอ้อยเพื่อที่จะเอาน้ำทำรอบแรกแล้วก็เอารอบสองมาบดทีนึงเผื่อมันมีเศษน้ำมาอีกเศษที่มันยังกินได้เขาก็จะเอามาอีกนะฮะอันนี้ก็คือเหมือนทำอีกรอบนึงอะไรประมาณนี้ นะครับ นี่เครื่องไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับเครื่องไม่ซึมไม่เยิ้มแล้วก็ต้องย้ำเลยนะว่า รถที่ร้านของผมเนี่ย ตั้งแต่คันริมสุดน่ะจนมาถึงจุดนั้นน่ะ เครื่องทำให้เรียบร้อยแล้วอันไหนที่มันไม่ดีทำให้แล้วเวลาซื้อมาต้องมีซึมมีเยิ้มนะฮะประเก็นฝาครอบวาล์ว ฝาสูบอะไรไม่ดีทำ ช่วงล่างอะไรไม่ดีทำ ระบบเครื่องเกียร์เนี่ยแต่โตโยต้าไม่ค่อยมีปัญหาผมไม่ค่อยทำอะไรปกติก็จะมีซีลเนี่ยนะครับนะครับอ่า ยางอ่าประเก็นฝาสูบนะฮะ มันรั่วซึมหมดสภาพก็เอาไปทำ นะฮะ ส่วนช่วงล่างโอ้ช่วงล่างเอามาแทบไม่ทำเลยแทบไม่ได้ทำเลยขับดีโตโยต้าขับดีทนอยู่แล้วแล้วเครื่องทนมากแค่เปลี่ยนของอะไรนิดหน่อยก็เรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีวีโก้ก็เหมือนมีทองครับ นะครับ นี่ดูครับด้านหน้าแล้วแล้วผมผมนะ ผมเสียดายมากผมหาลูกค้าไม่เจอหาเบอร์เขาไม่เจอจำเคยรู้ว่าบ้านเขาอยู่แถวนั้นแต่ว่าหาเบอร์เขาไม่เจอแบบโทรก่อน ลูกค้ามีรถสีนี่แหละสี่ประตูอ่ะวันนั้นผมขายไปสองแสนแปด วันนี้พี่มาขายผมได้นะ พี่ซื้อผมไปแล้วได้พี่ซื้อผมได้ปีกว่าแล้วไหมหรือว่าปีหนึ่งแล้ว ผมซื้อในราคาเดิม แต่ถ้าติดต่อผมมาในวันวันนี้ผมให้สองแสนเก้า พี่ว่าไงครับ วันนั้นผมขายไปสองแสนแปดนะสี่ประตูยังมีคลิปเก็บไว้ใน YouTube อยู่เลยเสียดายมาก เอามาขายผมเลยพี่ผมซื้อ นะฮะ นะฮะซื้อจริงนะพี่ไม่ได้โกหก ตอนนี้ราคามันขึ้นใครมีเหมือนมีทองอ่ะพี่ใครรีบใช้เงินเนี่ยมาขายให้ผมเลยอยู่ขอนแก่นครับ นะ ถ้าพูดมาเดี๋ยวหาว่าอวยนะพี่ลองดูถ้าเกิดผมไม่ซื้อแรงผมไม่ได้รถแน่นอนนะครับ ถ้ารถสวยรถเดิมพี่พี่ย้ำนะรถต้องสวย ถ้าไม่สวยผมมาเก็บงานนิดหน่อยๆแล้วถ้าเก็บงานแล้วมันขึ้นเนี่ยถ้าสภาพเดิมอันนี้คุยกันได้ นะฮะ มาคุยกันได้ ฟังเสียงเครื่องครับผม ไม่มีควันไม่มีไอแน่นอน โอเคครับโอเคครับ สรุปกันหน่อยนี่คือกระบะสี่ประตูครับ โตโยต้า Hilux วีโก้แชมป์ สองจุดห้า ตัว E Plus อ่าเรียก E Plus เลย ปี สิบสาม เลขไมล์แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโล ราคาค่าตัวเปิดแล้ว สามแสน สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะฮะสามห้าเก้า นะครับ นะฮะ ใครสนใจวันนี้หาให้เรียบร้อยยางบิสโตนปียี่สิบสามแม็กเดิมสีเก็บแล้วแต่น็อตไม่ขยับรถเดิมนะแล้วก็ เล่มเอกสารเดี๋ยวโทรหาทีนึงโทรหาผมทีนึงน่าจะน่าจะมาแล้วแหละนะครับเพราะว่าเป็น ปิดบัญชีให้ลูกค้าแล้วได้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนะครับ นะครับโอเควันนี้รถพร้อมใช้ใครหาเนาะเราตอบถามเข้ามาได้รถผมทุกคันรับประกันความเดิมไม่มีชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำและรับประกันว่าไม่แท้ไม่แสนกว่าโลไม่สองแสนไม่สามแสน สี่แสนมีเหรอ มีแสนผมไม่มีครับสี่แสนผมไม่มี อย่างมากก็สามแสนกว่าอย่างมากสามแสนกว่าไม่รู้คันใดคันหนึ่งอย่าลืมแล้ว นะครับมีนะครับ นะครับใครที่ว่าไม่เยอะเนี่ยอยากขายแล้วอยากขายเท่าราคาเนี่ยได้นะ ผมไม่ผมไม่ได้มาขายไทยผมขายส่งนอกนะครับ ราคาซื้อแรงขนาดนี้เป็นจังหวะเป็นช่วงโอกาสท่านแล้วถ้าใครมีเอามาขาย นะครับอ่ะยังไงฝากกันด้วยค่อยโทรกันก็ได้โทรคุยกันนะครับ พูดแล้วก็เพลินนะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะมาขอซื้อหรือว่าจะมาขายคันนี้ดีอ่ะวันนี้ผมจะมาขายคันนี้นะนะฮะคุณผู้ชมราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสนใจก็ทักสอบถามเข้ามาได้ถ้าต่อหนัก สองสามหมื่นผมขอผ่านก่อนนะ ราคาผมก็รู้ว่าผมซื้อมาเท่าไหร่แล้วก็ซื้อมาสูงก็ คือขอเป็นค่าเหนื่อยขอเป็นค่าที่ว่ามาเก็บสีให้ท่านค่าหาอ่าทำแม็กให้มันดียางเปลี่ยนใหม่ห้องเครื่องอะไรไม่ดีเช็คให้เรียบร้อยคือขอขอใช้ราคานี้ในการหาเป็นความสามารถในการซื้อรถแล้วก็เอามาขายถ้าต่อหนัก สองหมื่น สามหมื่น ไม่ไหวพี่ ขอผ่านเลยนะครับย้ำว่าไม่ไหวนะครับ โอเคเป็นประมาณเท่านี้ฝากกันด้วยสำหรับวันนี้ผมไลออนจากช่องบุญสมรถบ้านต้องขอตัวลาหน้าที่กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าชอบการรีวิวอย่างนี้กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันมีรถเข้ามาเรื่อยๆทุกวันแน่นอนนะฮะแต่วันนี้ใครหาคันนี้และถูกใจก็ลองแวะเข้ามาชมได้นะครับขอบพระคุณมากๆที่รับชมจนจบแล้วก็ติดตามกันจนถึงในทุกวันนี้แล้วก็ มีอะไรที่มันไม่ดีก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็บอกผมได้เลยเดี๋ยวจะนำไปปรับปรุงในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับขอบคุณครับ